มากินข้าวกันแกงส้ม ผักรวมนะคะ นี่แกงส้มผักรวม แกงส้มปลาช่อน ใส่ผักรวมนี่หัวไชเท้าแล้วก็มีกวางตุ้ง กวางตุ้งแล้วก็ใส่ผักกระเฉดเป็นคนที่ชอบกินผักกระเฉดมาก อืมกินข้าวด้วยกันนะทุกคน เป็นเป็นอะไรที่โรคจิตมากเลยนะ คือเราต้องกินน้ำตลอดเลย เป็นหวัดก็ไม่หายสักที เป็นไข้ไม่หายสักทีอ่ะ เป็นไข้นานมาก แกงส้มผักหวาน เออไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ได้วันนี้ไม่ได้เก็บผักหวานมาใส่ แกงส้มผักรวม มีกวางตุ้งแล้วก็ผักกระเฉด เอ้ยขอบคุณแชร์ไรแชร์เตง มีมี ผักกระเฉดกวางตุ้งแล้วก็หัวไชเท้า อ่า อ่า <laughs> ขอบคุณค่ะ น่ารักตลอดเลย โอ้ยน่ารักน่ารักขอบคุณค่ะ มากินข้าวด้วยกัน ไอ้ที่หนูชอบนะ จะว่าไปหนูก็ชอบทุกอย่างอะที่เป็นผักอะปลาก็ชอบ แต่แบบถ้าเป็นเมนูแกงส้มเนาะ นี่ อันนี้เลยทีเด็ดก็คือ อ่า เรียกอะไรนะ ลืมกวางตุ้ง กวางตุ้ง จะหวานหน่อย อืม วันนี้แบบต้มแบบ ยุ่ยเลยฟันเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว นี่ หัวไชโป๊ะหัวไชเท้า แกงส้มวันนี้แซ่บมาก กินน้ำอีกแล้ว <laughs> กินข้าวคำกินน้ำอีกแล้ว มากินข้าวด้วยกัน อืม อ่าร้อน อืม เพิ่งเสร็จเลย ลงมาจากเตาเมื่อกี้ เขาเรียกอะไรนะ ตะกะ <laughs> รีบกินแล้วหัวไชเท้านะ มัน แล้วหัวไชเท้านะแบบร้อนนานมาก หัวไชเท้าร้อนนานมาก กินเนื้อปลาด้วยเนื้อปลาช่อน อืม มาจีจ้ามากินข้าวด้วยกันเร็ว อืมร้อนๆเลย <laughs> แก้เจ็บคอ กินน้ำเก่งมาก อืม ปัง ขนาดปลาช่อนนะ <laughs> ยังกินโดนก้างเลย อืม เป็นมื้อเช้าเลยตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กิน ใช่ อร่อยยามบ่าย เพิ่งทำกับข้าวเสร็จยังร้อนๆอยู่เลยเนี่ย ลืมเอาผักกระเฉดที่เหลือมาแช่ตู้เย็น อืม ข้าวหนึ่งจานต่อน้ำหนึ่งขวด นี่ลืมไปว่าเขาใส่ถั่วฝักยาวด้วย ชอบกินผักมาก อืม เด็ดยาวไปไหมเนี่ยผักกระเฉดน่ะ <coughs> คนที่ทำกับข้าวทุกวันน่ะจะทำให้กับข้าวอร่อยนะ ใช่ ขนาดนี้ยังไม่หายเจ็บคอเลย <coughs> ไออยู่นั่นแหละ <laughs> อืม ควานหากวางตุ้งดีกว่า พี่ไม่ได้ทำงานเหรอ ปกติพี่ทำงานอะไรเนี่ย ว่าจะถามหลายครั้งแล้ว อื้อหือ กลืนน้ำลายยังเจ็บคอเลย <laughs> วันนี้ว่าจะไปหาหมอที่คลินิกอีกสักครั้งหนึ่ง มันทำไมไม่หายสักทีจะหนึ่งเดือนเต็มอยู่แล้วเนี่ย อยากกินมะม่วงสุก อืม อืม อากาศร้อนมาก มีแววกินข้าวไม่หมดแล้วเนี่ย กินข้าวได้น้อยมากน้ำหนักถึงไม่ไม่อ้วนไง หรือยังไม่ค่อยหิวก็ไม่รู้สิ แต่กับข้าวอร่อยมากเลยนะ ไม่เอาพัดลมมาเปิดร้อนยังเลย อืม บ่ายสองแล้วเร็วจัง วันวันหนึ่งก็เร็วมาก ทำไมอากาศร้อนขนาดนี้ อิ่ม ร้อนด้วยไปละ อิ่มอิ่มอิ่มกินข้าวไม่หมด เฮ้ย ร้อนมาก นี่น้ำหมดขวดพอดีเลย ไปแล้วนะทุกคน ต้องอายใครอะคะ ถ้าอายจะต้องมาไร้ทำไม จะต้องอายใครเอ่ย ตามด้วยของหวานไม่มีของหวานให้กินต้องมีแต่มะม่วงสุกแล้วแหละหน้านี้ หืมกินเก่งอะไรข้าวก็กินไม่หมด <laughs> ข้าวจานยังกินไม่หมดเลยนะคะว่ากินเก่ง คงกินเก่งไม่เท่าเธอหรอกมั้ง เพราะว่าผู้หญิงเต็มที่ก็กินเนี่ยขนาดนี้กินข้าวยังไม่หมดจานเลย ผู้ชายเห็นกินทีสองสามกะละมังเนี่ย ไม่กินไม่กินเก่งกว่าเหรอ <coughs> อืม <coughs> ยังไม่หายไข้เลยอะ ไม่เห็นตอบคำถามเลย ว่าจะอายใคร กินข้าวเขาก็กินกันแบบนี้ป่ะ จะให้เคี้ยว จะให้เคี้ยวยังไงอะช่วยทำให้ดูหน่อยได้ไหม เปิดกล้องมาทำให้ดูหน่อยได้ไหมว่าเขาต้องเคี้ยวข้าวกันอย่างไร ถึงจะต้องไม่อายใครไง อยากรู้จังเลย ไปไหนแล้วนะ <laughs> อืม อิ่มอันนี้อิ่มจริงละ ไปแล้วนะทุกคน <laughs> อิ่มแล้วอิ่มแล้ว กินเนื้อปลาให้หมดอีกชิ้นก่อน กินปลาเยอะๆจะได้ฉลาดตั้งหน่อยนึง <laughs> บ๊ายบายอากาศร้อนมาก เปิดแอร์ทิ้งไว้ไปนอนแอร์ดีกว่า ร้อน <laughs> ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวตอนเย็นเราเจอกันใหม่ แบตจะหมด <laughs>